สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็นี้ก็จะมาเล่นสุดยอดตัวบั๊กอีกหนึ่งตัวของเกมนะครับผมที่เพิ่งมาใหม่เลยนะครับผมนะก็คือ Rony นะไม่ใช่คริสเตียโนโรนัลโดนะ ครับผมเป็น Rony นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูไส้ในกันเลยเห็นเขาว่าโกงนะโกงหนานะครับผมนะก็อายุในเกมนะผม 28 ปีแล้วถือว่าอยู่ในวัย peak เลยนะครับผมไอสูง 170 นะครับผมยังไม่เคยลองเล่นเลยเห็นเขาโพสในกลุ่มว่าเป็น 3 ดาวที่โกงสัสๆนะก็เอามาลองดูหน่อยนะเป็นสไตล์ goal poacher นะยืนได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาหน้าเป้านะครับผมนะ อ๋อ full rating นะครับผม 92 นะครับผมนะการหาช่อง 84 ถือว่าดีเลยนะ finishing 79 เท่ากับคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะครับผมนะ มี heading ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงสูงมากนะแต่ speed เร้าใจมากครับ 92 speed ต้น 95 นะผมก็ถือว่าเร็วแรงอีกหนึ่งตัวเลย Kicking Power พอมีนะ balance และ stamina ที่พร้อมจะวิ่งในทั้งเกมนะครับผมนะก็มีส่วนมากจะเป็น skill ยิงซะส่วนใหญ่นะครับผมนะผมมาเดี๋ยวจะไปลองกันเลยเห็นเขาว่าโกงนะโกงหนานะครับผมก็ฝากด้วยในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปทำ let's go เราไปเจอหน้าจับคู่เลยครับผม เอาละครับทุกผู้ชมตอนนี้เราก็จับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยเอ้ยเจอกับทูแบงคอกนะครับผม <laughs> กำลัง 2,088 นะครับผม 888 นะ เออว่ะโอ้โหหัวตั้งซะด้วยครับตาแรกก็หัวตั้งซะเลยนะครับผมแม่ เหมือนว่าจะให้เรารีวิวอะท่านผู้ชมขอบคุณโครามิด้วย <laughs> โอ้ทีมเขาไส้ในก็ถือว่าใช้ได้นะครับมาในสไตล์ position นะครับผมแต่ทีมแบบนี้ผมกลัวเขาจะใจแตกกว่าซะก่อนนะครับผมพอใจแตกสลายปุ๊บเขาก็จะกดออกเลยคลิปผมก็จะไม่ถึง10 นาทีผมก็ต้องไปอัดตาที่2อีกนะและ <laughs> คือผมไม่อยากให้กดออกคืออัดตาเดียวให้มันจบไปนะครับผมคือไม่ต้องมาตาที่2ตาที่3กันอีกนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับไมค์ใหม่กับผมด้วยนะผมซื้อมาในราคาเกือบ 1,000 บาทนะครับผมก็ซื้อนะครับผมเพื่อคุณภาพคลิปที่ดีขึ้นนะครับผมนะ <coughs> เอาละครับผมเกมเริ่มแล้วครับผม Rony มันกูเกียร์ลูกเล่นบอลแล้วตอนนี้ไปแล้วราอูไม่ทันแล้วครับตรงนี้ดิคันไรให้หนาไปหน่อยครับ ทีมเข้ามาแล้วผมจังหวะนี้เบิร์นมาซาร่าผมซาร่าเบิร์นเข้ากลางมาปอเป้ดีนะตรงนี้ติดเควิดบอยแต่ตอเป้งได้ทีติดรูดิเกอร์ผมรูดิเกอร์ออกมาทางซ้ายหน่อยให้ซานามินะทักได้ปราอุกอซาลิส มาที่ Rony ไม่ได้บอลแล้วครับตรงนี้นะผม Rony ตักได้บอลจากนี้ดิคันไรอะ ออกมาก่อนแล้วที่เมสซี่เลยครับผมตรงนี้มีเลโอเมสซี่อยู่ครับแล้ว เดอะบอยมีราอูมาขอใกล้ๆแล้วเบิ้ลตรงนี้เดอะบอยอีกทีได้โอ้โหแล้ว Rony หาช่องรวบและยิงโอ้โห 1-0ไปแล้วถ้า8 นาที55 วินาทีเป็น Rony ยิงให้เราขึ้นนำไปแล้วอุ้ย เชี่ยหาช่องเด็ดว่ะท่านผู้ชม หาช่องเด็ดจังวะ เฮ้ย เรือจะเป็นอีกหนึ่งตัวบั๊กของเกมครับเนี่ยอุ้ยเลยโปเป้มาแล้วจังหวะนี้อันนี้ตัวบั๊กมานานแล้วนะครับผมแต่วารานครับไม่ยอมให้ปล่อยผ่านนอกจากนี้ และโอ้ยและตรงนี้ไปเล่นเสียงนิดนึงครับ สวยครับผมแกะมาสวยตรงนี้เออร์วินวันนี้ไม่เข้าฟอร์มเลยครับ เล่นมา1,200นัดแล้วนะครับสำหรับเออร์วินของผมนะ เยอะสุดแล้วนะทีมตรงนี้ไปเล่นเสี่ยงแล้วขอเสี่ยงอีกทีได้ไหมเปิดมาก่อนที่ซอนเทอร์มิน แล้วพักได้ตรงนี้ราอูกอซาเลส ไม่ทันตรงนี้ เบิร์นติดดิคันไรเดอะบอย เบิร์น โรนี่จ่ายช่วงนี้ไม่ดีครับผม ทีมเขามาได้เฟกกี้เดยอง เมสซี่ครับผม เบิร์นมาตรงนี้ติดรูดิเกอร์ไอโรนี่พักโรนี่พักได้ และดูเหมือนทีมเขาจะเล่นแบบเช็คล้ำหน้าหรือเปล่านะ บอกเลยเช็คล้ำหน้าอย่าไปเล่นนะครับ มันได้ไม่คุ้มเสียนะครับผมนะ ตรงนี้เดอะบอยเจอโอวาเมกาโนปั๊ม และเอาอยู่เลยจากนี้เราเอาวาดามาปั๊มบ้างวารานเอาและเอาไม่อยู่แล้วจากนี้อันตราย ทีมเขาได้ออกปีกแบบนี้อันตรายเลยมีโอกาสโดน cut back ได้สูงครับจังหวะนี้และยอดมาเอ็มบัปเป้โอ้โหที่เสมอได้อย่างรวดเร็วจากทีมเขาเลยครับผม แม่ เราไปเล่นประมาทครับ ดูการที่เอาวารานเข้าไปบีบแล้ว ตรงนี้ดูเหมือนจะ โอ้โห เป็นบทเรียนราคาแพงเลยหรือเปล่าล่ะครับผม เห็นไหมนะครับเรามีตัวบั๊กอยู่นะอย่าไปกลัวราอูแทงมาช่องนี้แล้วโอ้โห พลิกช่องนี้ โอ้ยแล้วแต่เท้าซ้ายเขาเป็น medium ก็ต้องโอ้โหเสียดายมาก คือเท้าซ้ายเป็น medium นะครับผม นะ ถ้าเท้าซ้ายเป็น very high แหละครับ มันก็จะ น่าจะได้ดีกว่านี้ เบิร์นมา cut back แล้วไม่ถึงซอนแล้วตรงนี้เฟกิเดยองเขาเคลียร์ออกมาค่อนข้างแม่นด้วยครับผม ทีมเราเคลียร์ไม่มีวันแม่นนะครับผม ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันนะครับผมตรงนี้วาราน โรนี่พัก1-2กับเควินเดอะบอยดูดิจังหวะนี้ เข้าขวาแล้วหมดเลยโรนี่ โอ้โห ประตูที่2ตั้งแต่ช่วง 35 วินาทีลุ้นครึ่ง ตั้งแต่ไม่ถึงครึ่งแรกครับไม่ถึง 15 นาทีครับผมลุ้นแฮตทริกได้สำหรับโรนี่แหละครับผมนะ แหมเป็นกองหน้าที่ผมอาจจะแนะนำท่านผู้ชมได้เลยนะครับ เนี่ย ถือว่าเด็ดอยู่พอสมควรนะ แต่ด้วยคู่ต่อสู้ที่แบบ ในตานี้ไม่ได้เก่งมากนะครับผมเป็นคู่ต่อสู้แบบกลางๆนะครับ นะมันไม่ได้ครับว่าเก่งมากนะครับ rank ใน rank สูงๆไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้อง ให้คนที่อยู่ rank สูงๆไปลองกันนะครับ ผมก็ไปลองได้ครับแค่ 35,000 GT ก็ไม่ได้เสียหายเลยนะครับผมนะ ก็ไม่ถือกับเสียหายนะครับผมมาอีกแล้วตอนนี้โรนี่ฝากก่อนที่เมสซี่และเมสซี่ cut back คือและโรนี่แฮตทริกไปแล้วล่ะครับผมนะผมก็ไม่อยากจะยิงเขาเยอะเดี๋ยวคลิปไม่ถึง10 นาทีนะครับผม แต่เขาน่าจะยังไม่กดออกนะเพราะว่าสกอร์ไม่ได้ห่างแล้วก็การเล่นก็ผมก็ยังไม่ได้แบบเอาจริงอะไรมากนะครับผมไม่ได้ดูถูกกันนะแต่ผมกลัวคลิปไม่ถึง10 นาทีตอนนี้นะกลัวอย่างเดียวเลยตอนนี้คลิปไม่ถึง10 นาทีเดี๋ยวเรื่องใหญ่นะครับผมแต่ตรงนี้โรนี่เลี้ยงลายโรนี่ตวัดได้ซ้ายและเควินเดอะบอยก็ นิ่มๆครับผมตรงนี้นะครับ ผมว่ามีแววได้ไปกดตาที่2มาท่านผู้ชมผมกลัวว่ากดออกอ่ะ โอ้ก็กดออกอ่ะจังหวะนี้ Rony ก็เอาเกินนะครับผมและมี stamina ที่แบบ ผมพูดได้เลยว่าอาจจะวิ่งสู้ฟัดได้ทั้งเกมเลยนะครับผมนะ และตรงนี้เดอะบอยก็เอ้ายังไม่หมดเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อเป็นลูกทุ่มนะครับผม ตกใจเลยครับเนี่ย <laughs> เมสซี่ไป เดอะบอยก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ เรานำไปสกอร์ 4-1ครับ ได้มาจาก Rony นะครับผม 3 ลูกแอตติกไปแล้วเลยครับผมจังหวะนี้แล้วก็ได้มาจากคีวินเดอะบอย1ลูกนะ
And a quick reminder
ขออนุญาตส่งออโตคิสมันนะครับผมลงมาแทนลิโอเนลเมสซี่นะ
litter in the bins.
ขออนุญาตถอดตัวนะ ครับผม
Thank you for your cooperation.
โอเค Rony ยังอยู่นะครับผมเพราะว่าเป็นพระเอกในคลิปนี้และเกมโอ้โหดูมันจะให้ผมมารีวิวอ่ะคือแบบว่า ฟิตมาตั้งแต่โอ้โหนัดแรกเลยนะเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งเอาลงนัดแรกนะก็ฟิตเลยนะสำหรับ Rony นะ
Messi.
เอา Rony press ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่แบบว่า stamina พอที่จะ press ได้ทั้งเกมอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Rony นะ เดอะบอย ราอูกอซาลิสไม่ถึงแล้วผมตอนนี้อันตรายแมสซี่อู้ cut back มาช่องนี้แต่โอ้โอ้โอ้แล้วแม่เลกา super save ครับผมจังหวะนี้แล้วเอาวารานไปบีก็ตรงนี้เรเมสซี่แมสซี่แมสซี่เจอวาราน คืนหลังกลับมาได้แต่ยังเขาตั้งอะไรแฟรงกี้เดยองคืนมาที่วอลเกอร์วอลเกอร์ตั้งกันที่เมสซี่แมสซี่โอ้ตรงนี้ละ cut back เข้าไปได้เลยโอ้โหเดกาพุ่งปิดทางบอลฉลับก็ต้องเข้าใจแล้วครับผมลูกนี้ผมว่าถ้าเขายิงได้2ลูกแบบนี้ผมต้องเอาจริงแล้วครับผมนะเขาไม่กดออกแน่นอนนะ <coughs> มา Rony เราจะยิงได้กี่ประตูครับนัดนี้ แต่ดิวิชั่นไม่ได้สูงมากนะผมดิวิชั่น5นะฮะและ Rony มาอีกแล้วผมตอนนี้เล็บแบตเตือนซะด้วยโอ้ Rony เจอแบตเตือนเข้าไปครับ <laughs> ต้องหยุดเกมก่อนแล้วผมตอนนี้ผมให้เขาบุกไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแสงนิดนึงนะกลัวท่านผู้ชมไม่เห็นนะครับผม จากนี้เปิดหรือเปล่าซาร่า cut back เข้ามาตรงนี้ โมฮัมเหม็ดซาร่าเอาไม่ใช่อิสโก้นะครับผม ตอนนี้ย้ายไปอยู่กับผมจำทีมไม่ได้เลยนะผมตอนนี้ก็หลังจากเรอัลมาดริดหลังจากออกเรอัลมาดริดแล้วก็ไปอยู่เซบีย่าแล้วก็ฟอร์มไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับผมก็เลย ถูกเป็นนักเตะ free agent ไปตอนนี้ก็ได้ทีมแมสกับอิสโก้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง playmaker ของเรอัลมาดริดเลยนะครับผมนะราอูกอซาเลสนะผมจากนี้กิสมันแทงยาวมาตรงนี้ Rony ไม่เข้าใจครับผมไม่ นะผมจากนี้
The attendance for this match was 72,306.
เบิ่นสวยราอูกอซาเลส Rony ถึงได้ไงเล็กแทงยาวโอ้ Rony เข้าขวาด้วยแล้วก็โอ้โหปั๊มสองมาต่างแต่ AI ยังไม่ได้ตอนนี้เอาและอันตรายทีมก็ได้ส่วนมาจังหวะนี้จ่ายมาตรงนี้แน่ผมว่าแล้ว เราก็เซ็ตนะผมเบิ้ลตรงนี้เดอะบอยไม่ดีแต่ทีมก็ได้สวนมาผมจังหวะนี้แอมปาเป้อาแล้วทีมก็มีพิษมีภัยกันบ้างแล้วจังหวะนี้อิสเกอร์เบิ้ลมาบอมยามาผมเอาตัวกิสมันโอ้โหจ่ายช่องนี้สวยมากแล้วราอูกอซาเลส Rony จัดจะ assist ให้ราอูไม่เอาเฉยแล้วครับผมจังหวะนี้ บอกว่าผมยืน MF แล้วผมยืนมิดฟิลด์ตัวรุกนะผมต้องการปั้นอย่างเดียวผมไม่ต้องการยิง เอาละทีมเราได้เซตบอลมาบ้างครับตอนนี้ เบิร์นตรงนี้เควินเดอะบอยรอราอูคอซาลิเติมแล้วรออีกทีให้ Rony เรียบร้อยประตูที่4แล้วครับสำหรับ Rony ประตูที่4แล้ว Rony เหมา4ประตูไปแล้วนะครับผมถือว่าว้าวอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยการหาช่องหาอะไรถือว่าว้าวอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ในแรงสูงๆไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมค่อยไต่ไปสักดิวิชั่น3ดิวิชั่น2แล้วกันนะค่อยมาสรุปกันอีกทีนะว่าในแรงสูงๆจะเล่นได้ไหมสำหรับ Rony นะถือว่าแต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวบั๊กอีกหนึ่งตัวบั๊กของเกมนะครับผมนะแล้วก็ได้โดนปั่นลูกนี้ดีไม่เข้ากรอบนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวบั๊กของเกมนะถือว่าเป็นโคตรเพชรในตมเลยนะครับ <coughs> ถือว่าใช้ได้นะผมในดิวิชั่นต่ำๆเล่นได้หมดแล้วในดิวิชั่นต่ำๆนะ ในดิวิชั่นสูงๆยังไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะผมต้องไปลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะเดี๋ยวผม รอผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาขยันเล่นแล้วนะครับผมเอาเลโรนี่พักได้ตรงนี้กิสมันพลิกอ้าวแล้วโดนกินเหลี่ยมไปลูกนี้ครับผม แม่ ตรงนี้เบิร์นเข้าไปราอูกอซาเลสและเบิร์นอีกทีตอนนี้ Rony ล้ำหน้าไหมและไม่ล้ำตรงนี้เด่นดีด ยังไม่ได้แหละครับผมแหม Rony นะหน้ายังการ์ตูนอยู่เลยนะครับผม แล้วเราได้เป็นลูกเตะมุมนะ แหม Rony ครับแต่ตัวมันตัวเตี้ยนะแต่ว่านะครับผมไม่รู้จะมงได้หรือเปล่าสำหรับ Rony นะแล้วบอลล็อกมาที่ Rony ไม่ได้ครับตรงนี้กิสมันเอาอันตรายตรงนี้ลิโอเนลเมสซี่จะได้สวนแต่เจ้ากาเซโลไม่ยอมแล้วครับผม เอาไร จากบังขาดมากตรงนี้ เบิ้ลกันกับ Rony ดีกันไรช้าไปหน่อยครับตรงนี้ไรช้ามากเอ้าติดกาเซโลคนเดิมครับ เบิ้ลมาเออร์วินเดี๋ยวยาไปก่อนนะผมที่ราอูไม่ดีช่องนี้อ้าวทีมก็ได้สวนมาและรูดีเกอร์ ออกมาก่อนนะตอนนี้เออร์วิน ซอนเฮมิน ยังบุกขึ้นไปไม่ได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับผม Rony วันนี้4ประตูไปแล้วก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับ Rony นะ เอ้ยอย่าเพิ่งกดออกดีว่าเพื่อนเอ้ย จิตใจแตกสลายไปแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> เฮ้ย ว่าจิตใจเขาจะแตกสลายไปแล้วนะครับเนี่ย แตกสลายไปแล้วหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะปิดเปิดเน็ตใส่เราหรือว่าจะทำสูตรทำบั๊กอะไรหรือเปล่านะฮะ <coughs> นะครับผมจะทำสูตรทำบั๊กอะไรหรือเปล่าเน็ตผมก็ปกตินะครับ นะอ้าวจิตใจแตกสลายไปซะก่อนนะครับดีว่าที่คิดถึง10 นาทีแล้วนะครับผมตอนนี้ <laughs> นะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับอีกหนึ่งเพชรในตมนะครับผมของเกมนะครับผมก็คือ Rony นะครับผมในดิวิชั่นล่างๆผมว่าเล่นได้เลยเป็นตัวที่เก่งนะหาช่องได้มีความคมนะแต่มีปัญหาเรื่องเท้าซ้ายนิดนึงนะถ้าเท้าซ้ายเป็นไฮนะครับผมคือดีมากนะแต่ร่างนี้ นะผม เขาเท้าซ้ายเขาเป็น medium นะมันไม่คมพอที่จะเล่นนะครับผมนะ ถ้าเป็น high หรือว่า very high นี่คือเป็นตัวที่โคตร work นะ แต่ว่ามี stamina ที่จะวิ่ง press ได้ทั้งเกมนะ มี balance ที่สูงนะ เพราะว่าเป็นนักเตะที่ตัวต่ำนะครับผมมี speed ที่กินใจมากนะ มี kicking power ยิงแรง มีพลังงานกระโดดด้วยนะครับผมนะ ติด ไม่ติดอะไรเลยนะครับ ผมจะเว้น weak foot นะผมการเท้าใช้เท้านะผมนะที่ติดอย่างเดียวนะครับโอเคนะก็เป็นไงบ้างจากการรีวิวนะครับผมนะก็ฝากด้วยในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมสำหรับดิวิชั่นต่ำๆสามารถเอาไปเล่นได้ ถ้าดิวิชั่น1 0เดี๋ยวผมขออนุญาตไปไต่ขึ้นดิวิชั่น2หรือดิวิชั่น1ก่อนนะครับ ค่อยมาตัดสินกันอีกทีสำหรับ Rony นะครับผมโอเค ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีนะครับ